สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับพบกับนะครับครูณรงค์ ดาศรีนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับก็ ขอยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนทุกคนนะครับสู่ภาคเรียนที่2นะครับในเทอมนี้เราก็ ยังเรียนนะครับ on hand on demand นะครับแล้วก็ อาทิตย์หน้านะครับเราก็จะมีการเรียนออนไลน์กันนะครับตอนนี้ก็คุณครูก็ได้สำรวจนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ของนักเรียนนะครับว่ามีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ไหมนะครับเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ในภาคเรียนที่2นะครับเทอมที่1เราก็ผ่านไปแล้วนะครับในสาระ พระพุทธศาสนา นะครับสาระที่2หน้าที่พลเมืองนะครับ ในภาคเรียนที่2นะครับเราก็จะเรียน2สาระด้วยกันนะครับก็คือสาระเศรษฐศาสตร์นะครับจะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับแล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับก็คือสาระ ภูมิศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ มาเรียนนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับถ้าเกิดนักเรียนมีหนังสือก็ นำหนังสือขึ้นมาด้วยนะครับเปิดหน้าที่125นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับอาจจะมีตัวชี้วัดทั้งหมด5ตัวด้วยกัน นะครับ5ตัวนี้นักเรียน นะครับเรียนครบทั้ง5แล้วนะครับนักเรียนก็สามารถ นะครับอธิบายบทบาทของผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบได้นะครับข้อที่2นะครับอธิบายบทบาทของผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะครับ ข้อที่3บอกวิธีและประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน นะครับตัวชี้วัดที่4อธิบายความสัมพันธ์ของผู้ผลิตนะครับผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาล นะครับและสุดท้ายตัวที่5นะครับก็คือยกตัวอย่าง การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า นะครับอะไรคือเหตุผลนะครับที่เราเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ นะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจก่อน นะครับเพราะว่าทรัพยากรทุกชนิดมีอยู่อย่างจำกัด นะครับ ข้อที่2นะครับเข้าใจความต้องการของมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง นะครับข้อที่3ก็คือราคาสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ และสุดท้าย นะครับรู้วิธีการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับเพราะว่าปัจจุบัน เราก็ทราบว่านะครับประชากรนะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทรัพยากรก็มีอยู่อย่างจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อย่างไรนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ ผู้ผลิตนะครับที่มีความรับผิดชอบและผู้บริโภค ที่รู้เท่าทันนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับว่าผู้ผลิตที่ดีควรมีบทบาทหน้าที่อย่างไร นะครับแล้วก็เราในฐานะผู้บริโภคเราควรปฏิบัติอย่างไร นะครับก่อนอื่นเราก็มา ทราบความหมายของผู้ผลิตก่อนนะครับว่าผู้ผลิตนะครับหมายถึงอะไรนะครับผู้ผลิตก็คือผู้ที่นำเอาทรัพยากรนะครับการผลิต นะครับหรือปัจจัยการผลิตเราก็เคยเรียนมาแล้วนะครับปัจจัยการผลิตก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีที่ดินแรงงานทุน นะและผู้ประกอบการ นะครับแล้วก็มาผลิตเป็นสินค้าและบริการนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคก็คือตัวเราเองนะครับก็คือมนุษย์ นะครับโดยนะครับ มีกำไรเป็นสิ่งตอบแทนนะครับ นะแต่ปัญหาปัจจุบันนะครับของผู้ผลิต นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่า ผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีปัญหาการ ขาดแคลนทรัพยากร นะครับในการ ผลิตสินค้าและบริการ นะหรือการปรับตัว ให้ทันกับความก้าวหน้า นะของเทคโนโลยี นะครับหรือสภาพสังคมปัจจุบันนะครับผู้บริโภคนะครับก็จะเป็น ผู้กำหนดว่าสินค้าใดควรซื้อสินค้าใดไม่ควรซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลต่อผู้ผลิตว่า ควรผลิตสินค้านั้นหรือไม่ นะครับหรือ จะ ผลิตจำนวนเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับผู้บริโภคนะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคจึงถือว่ามีความสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูผู้ผลิตก่อน นะครับผู้ผลิตอาจจะกูจะให้ดูนะครับแผนผังความคิด นะครับ ผู้ผลิตนะครับก็คือเป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิต นะครับปัจจัยการผลิตก็จะมีที่ดินนะครับแรงงานทุน นะครับ เมื่อรวบรวมแล้วนะครับก็นำมาทำการผลิต นะเป็นสินค้าหรือบริการนะครับ เช่นผลิตรถยนต์นะก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ นะครับแล้วก็ ผู้บริโภคก็นำไปใช้นะครับขนส่งบ้างนำไป ท่องเที่ยวบ้างรับจ้างบ้างอะไรบ้าง นะครับตอนนี้เรามาดูบทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิตนะว่ามีอะไรบ้าง นะครับผู้ผลิตข้อที่1ก็คือนำทรัพยากรและปัจจัยการผลิต มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ นะครับ ข้อที่2เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าหรือบริการอะไร จะผลิตอย่างไร นะครับและผลิตเพื่อใคร นะครับ ข้อที่3นะครับก็คือดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ แล้วข้อที่4นะครับเป็นผู้กระจายสินค้าจากแหล่งผลิต ไปสู่ผู้บริโภคนะครับ เพื่อให้ได้รับความ สะดวกสบายในการซื้อสินค้าและบริการนะครับ ทั้ง4ข้อนี้นะเพราะฉะนั้นผู้ผลิต ที่มีคุณภาพนะครับ แน่นอนครับก็คือจะต้องมีคุณธรรม นะในการดำเนินผลิตสินค้าและบริการ นะแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบคำนึงถึงประโยชน์และความปลอดภัยที่ผู้บริโภคพึงจะได้รับ นะครับ แล้วก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า นะแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตอนนี้มาดูนะครับว่าผู้ผลิตที่มีคุณภาพ นะครับ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง นะครับมาดูนะครับตัวที่1แน่นอนครับ อันดับแรกก็คือคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยจะผลิตสินค้าและบริการเนี่ย นะผู้ผลิตจะต้องอันดับแรกเลยก็คือจะต้องคำนึงถึงผลกระทบ นะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นผู้ผลิตนะผลิตสินค้าจากไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนำไม้มาแปรรูปเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นจิตสำนึกของผู้ผลิตนะก็คือควรมีการปลูกต้นไม้ทดแทน ไม้ที่นำผลิต นะครับ ที่ผลิตมาออกมาจำหน่ายนะครับ หรืออาจต้องใช้สีจากธรรมชาติมาผสมอาหาร นะครับ หรือโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ ก่อนที่จะปล่อยน้ำเสีย นะลงสู่แม่น้ำนะก็จะมีการบำบัด น้ำเสียนะครับเพื่อเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และช่วยให้สามารถนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก นะครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่โรงงานบางที่อุตสาหกรรมบางที่ก็ยังมีการลักลอบ นะปล่อยน้ำเสียโดยการที่ไม่บำบัดนะครับ อันนี้ก็คือ ก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ มาดูตัวที่2นะครับ มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค นะครับความซื่อสัตย์นะเช่นยกตัวอย่างก็มีการซื้อขายที่มีการชั่งตวงวัด นะหรือการกำหนดสินค้าและบริการนะครับ ผู้ผลิตจะต้อง แน่นอนครับมีความซื่อสัตย์ไม่คิดเอาเปรียบผู้บริโภค นะครับ ผู้บริโภคก็จะ เกิดความไว้วางใจในสินค้าและบริการ นะแล้วก็อาจจะไม่เป็นไปบริโภคสินค้าและบริการของผู้ผลิตรายอื่นข้อนี้สำคัญมากเลย นะครับยกตัวอย่างเช่น นักเรียนไปซื้อของที่ร้านชำนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ แม่ค้านะครับใช้ตาชั่งที่มีมาตรฐานนะครับ ไปซื้อข้าวสาร1กิโลนะครับแม่ค้าก็ใช้ตาชั่งที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำ นะครับ แน่นอนครับลูกค้าก็เกิดความพึงพอใจ นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบนะต่อไปก็ ลูกค้าก็จะมาซื้อของเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดแม่ค้ามีการโกงตาชั่งที่เป็นข่าวอยู่หลายๆที่แน่นอนครับลูกค้าก็ นะครับก็ไม่ พึงพอใจนะครับแล้วก็ร้านนั้นก็คนก็อาจจะไม่ไปซื้ออีกนะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับ มาดูตัวที่3นะครับก็คือนะครับ มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการ นะครับ จิตสำนึกที่ดีก็คือเช่นนะครับ ผู้ผลิตต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับเช่นผู้ผลิตจะต้อง ไม่ใช้สารสังเคราะห์ประเภทสารเร่งเนื้อสารกันบูดสารฟอกสีหรือสารสีสังเคราะห์ ผสมอาหารนะเพราะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะปัจจุบันเราก็จะมีเห็นข่าวนะครับ ว่ามีผู้ผลิต นะครับ ใช้ สารฟอกสีหรือสีสังเคราะห์นะครับที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค นะครับ และ ข้อสุดท้ายก็คือมีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคมนะครับข้อนี้ก็สำคัญมากนะครับก็คือ ผู้ผลิตนะก็จะต้องไม่โฆษณาสรรพคุณของสินค้าและบริการเกินความเป็นจริง นะครับไม่ปลอมสินค้านะครับเช่นยกตัวอย่างเช่น เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ การขายสินค้าออนไลน์ทางสินค้าดาวเทียมยานะครับยารักษาโรคนะครับมีการจับกุม นะผู้ผลิต นะที่แอบอ้างสรรพคุณเกินความเป็นจริงนะทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อนะเสียเงินนะครับ นะเพราะฉะนั้น ผู้ผลิตก็จะต้องมีความ รับผิดชอบนะครับต่อสินค้านั้นๆนะครับหรือ สินค้าที่นำมาจำหน่ายนะเป็นสินค้าที่ ไม่หมดอายุนะครับ อาจจะ เช็คดูนะครับวันหมดอายุว่ามีไหมอะไรไหมนะครับเพราะบางครั้งอาจจะมีการเผลอเลอหรือจงใจแล้วแต่ก็ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ นะครับ และสุดท้ายก็คือ มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นผู้ผลิต จะตัดสินใจผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ควรศึกษาสำรวจหรือวิจัยนะ ความต้องการของผู้บริโภคก่อนนะครับเพื่อให้การผลิตสินค้านั้นนะมีความสอดคล้องต่อความต้องการของมนุษย์นะเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยก็จะต้อง นะครับรู้ว่าผู้บริโภคมีความต้องการอะไร นะครับแล้วก็ผลิตสินค้านั้น นะทำให้ ผู้ผลิตนะก็จะไม่เสียโอกาส นะและผู้บริโภคก็จะต้องรู้เท่าทันด้วยนะว่าเราในการซื้อสินค้าต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเราแค่ เห็นแก่ราคาถูกนะครับแต่เราต้องดูคุณภาพด้วย นะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มาดูนะครับประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ นะครับว่า ผู้ผลิตนะครับถ้าเกิดผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพแล้ว ส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ1นะครับผู้บริโภคแน่นอนครับได้รับสินค้าและบริการที่ดีมีประโยชน์ นะและเหมาะสมกับเงินที่จ่ายไป นะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับ ข้อที่2ผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะข้อนี้สำคัญมากและมีความปลอดภัย นะครับ ข้อที่3ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการนั้นๆนะครับข้อที่4ทรัพยากรการผลิตมีใช้อย่างยั่งยืนนะครับข้อที่5สินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นอยู่เสมอ นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับ นะเพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆไม่ว่าจะผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดทำให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไป นะครับก็สร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริโภคได้นะครับ ตอนนี้ครูก็จะมีคำถามนะให้นักเรียน ชวนคิดนิดนึงนะครับ คำถามมีอยู่ว่าหากนักเรียนเป็นผู้ผลิต นะครับจะเลือกผลิตสินค้าอะไร และสินค้าที่ผลิตจะต้องมีลักษณะอย่างไร จึงจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ นักเรียนลองช่วยกันคิดนะครับ ว่านักเรียนว่าสมมุติว่าเรา จะผลิตสินค้าตัวหนึ่งนะครับเราจะผลิตอะไรดี นะครับ และสินค้าที่ผลิตเนี่ยเน้น มีลักษณะอย่างไรนะจึงเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ นะครับให้นักเรียนลองจินตนาการหรือลองคิด ดูว่าจะผลิตอะไรเอาง่ายๆครับใกล้ตัว อาจจะเป็นอาหารก็ได้ นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ในต่างๆนะครับน้ำสมุนไพรยกตัวอย่างนะครับ นะครับ นักเรียนคิดแล้วก็นะก็ ให้จดลงในสมุดหรือ เดี๋ยวข้างหน้านะครับก็อาจจะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ ของวันนี้นะครับวันที่2พฤศจิกายน 2564 นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับ ดูข้อที่1นะครับผู้ผลิตหมายถึงอะไร 2. ผู้ผลิต มีบทบาทและหน้าที่อะไรบ้าง 3. นะครับผู้ผลิตมีคุณภาพ นะที่มีคุณภาพต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ และข้อที่4นะครับผู้ผลิตที่มีคุณภาพ จะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจอย่างไรนะครับวันนี้ก็ การบ้าน4ข้อนะครับก็ขอให้นักเรียนตั้งใจ ทำการบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับในช่วงนี้สถานการณ์ โควิดนะครับ ในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับสถานการณ์ ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็ รู้สึกว่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียน นะทำตามมาตรการนะครับ ก็คือ 1. สวมแมส นะครับรักษาระยะห่างล้างมือนะครับไปสถานที่ที่มีคนเยอะก็พยายามที่จะ สวมแมสทุกครั้งเลยนะครับล้างมือ นะครับถ้ามีอาการไม่สบายมีไออะไรแล้วแต่นะครับก็พยายาม ไปหาคุณหมอนะครับก็คือให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพนะครับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน ชั่วโมงถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ